สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับนะในช่วงยามสายๆนะครับนะเสร็จสิ้นภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันพี่ฝากกดไลค์กดติดตามครับเผื่อ อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับที่ท่านหาเช่าอยู่ก็เป็นได้ครับพี่นะครับทางเราเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับนะวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับอ่าดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่นะหากไม่ถูกใจนะครับนะเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับนะไม่ต้องรีบต้องร้อนครับพี่เรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสะดวกรวดเร็วทันใจครับของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อนะครับนะขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับนะหาก อ่าใส่เบอร์โทรไม่ได้นะครับเนาะจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ครับนี่ขึ้นทางด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับนะสแกนเข้ามาได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะอ่าวันนี้ก็มีพอมาแบ่งปันกันครับพี่ก็ได้มาพอสมควรนะพี่นะได้มาพอสมควรอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการแรกนะหมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งจะเป็นอ่าภาพถ่ายนะพี่นะภาพถ่ายอัดกระจกเก่าเลย นะครับนี่หลวงพ่อเดิมครับ อ่าภาพถ่ายสองหน้า อัดกระจกแปะลักษณะนี้เลยนะพี่ เนี่ยนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อเดิม อ่าภาพถ่ายเก่ามากนะครับพี่นะเหลืองเลย นะครับนี่เหลืองมากเลยเนี่ย น่าจะเป็นกระดาษอะไรพี่กระดาษเก่าๆนะพี่กระดาษสาหรืออะไรนะพี่นะที่เขาเรียกกันนะครับนี่หมายเลขหนึ่งนะครับหลวงพ่อเดิมครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสองหมายเลขสองนี่ได้มาเป็นสมเด็จนะครับนะหนึ่งองค์ครับพี่นี่อ่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานครับพี่ หมายเลขสอง เนื้อหาเก่ามากนะครับพี่นะเนื้อหาเก่ามาก นี่ครับ อ่านะครับนะหมายเลขสองนะครับพี่หมายเลขสองนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยพี่นะครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานครับนี่ อ่าหมายเลขสองนะครับ สวยๆเลยครับพี่เอาห้าร้อยบาท ต่อไปหมายเลขสามนี่ อ่านะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับหมายเลขสามอ่าหลังเป็นร่องกระดานนะครับพี่นะหลังเป็นร่องเป็นลายกระดานครับนี่ อ่าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับนะเนื้อหาหนึบหนึบนะครับพี่นะหนึบหนึบนุ่มๆอ่านะคือเนื้อหาลักษณะนี้ครับพี่รอยปีแยกเนี่ยครับนี่ขอบข้างตัดคูดนะครับนะ นี่ครับ หมายเลขสามมาห้าร้อยบาทครับนี่หมายเลขสามนะ ไปหมายเลขสี่หมายเลขสี่นี่ได้มาเป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะนี่ครับได้มาเป็นพิมพ์สังคติหนึ่งองค์นะครับพี่ คราบปุกึกเลยพี่นี่ครับเนี่ย เหมือนมีร่องรอยเป็นคราบสนงสนิมด้วยนะพี่นะเนี่ยน้องส่องดู นะครับนะส่องดูก็เพลินดีนะพี่นะเนี่ยดูลักษณะดูอะไรต่างๆไปเนี่ย เนี่ยครับพี่มีคราบกุก็เป็นผลึกนี้เลยนะครับนะเป็นพิมพ์สังคตินะพี่ อ่ารายการนี้เป็นพิมพ์สังคตินะหมายเลขสี่นะครับ เนื้อหาสุดๆเลยพี่นะครับนะเนื้อหานี่สุดๆเลยด้วย หมายเลขสี่นะครับนี่อ่ะ ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ห้าร้อยบาทนะหมายเลขสี่ หมายเลขห้าครับ นี่นะครับ หมายเลขห้าเนื้อออกค่อนข้างหนึบแก่งนะพี่นะเนื้อค่อนข้างหนึบแก่งหลังเป็นหลังเรียบนะครับนะ นี่ครับจะดูโดยรวมในเก่ามากเลยนะพี่นะเก่ามากเลยนะครับนะเนื้อหาต่างๆเนี่ยพี่ นี่นะครับนะ หมายเลขห้าเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่เอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขหกหมายเลขหกนี่จะเป็นพระเนื้อผงนะพี่นะเป็นพระเนื้อผงนี่น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะ เนี่ยครับพี่น่าจะเป็นหลวงปู่เผือก นะครับวัดกิ่งแก้วนะ เป็นพิมพ์อ่านั่งบัวแล้วมีรัศมีนะพี่นะครับน่าจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะพิมพ์คุสะนะพี่พิมพ์คุสะใหญ่ นานๆเจอนะพี่นะเนี่ย อ่านะครับนานๆเจอพี่ เนื้อสวยนะพี่นะเนี่ยเนื้อสวยเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อ ผงมันๆนะพี่นะเป็นผงมันๆลักษณะเนี้ยครับ หลวงปู่เผือก เอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ยเอาสี่ร้อยบาทนะครับอ่ะลองดูนะครับนะ ต่อไปครับพี่ต่อไปเป็นเหรียญนะนี่ครับนี่เป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญ อะไรเหรียญไหว้ครูเหรอพี่เนี่ยที่ระลึก พิธีไหว้ครูสิบกยสองห้าหนึ่งสามนะครับเป็นเหรียญเศียรพ่อแก่นะครับนี่หลังตะโพนนะ นี่ครับเหรียญสวยผิว ไฟน้ำมันก๊าซเลยนะพี่นะผิวไฟน้ำมันก๊าซเลยพี่ นี่ครับเหรียญสวยมากนะ เนี่ยครับเหรียญผิวน้ำมันก๊าซสวยๆแบบลุ้งนี้เลยพี่ นะครับนี่เห็น ฟันคมชัดเลยพี่ อ่านะครับนะตัวหนังสือนี่เป็น แท่งเป็นเส้นต่อเส้นปะกันเลยนะพี่นี่ ด้านหลังเป็นตะโพนนะครับ ปีหนึ่งสามนะเนี่ยปีหนึ่งสามเหรียญปีหนึ่งสาม เหรียญไหว้ครูปีหนึ่งสาม เอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญสวยครับเนี่ยเอาห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวน้องจำไม่ได้แล้วพี่เนี่ย เนี่ยครับ หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยว เนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหูขวางลักษณะนี้นะพี่นะเหรียญค่อนข้างบางเลยพี่ เนี่ยครับเหรียญค่อนข้างบางเลยหลวงพ่ออะไรเดี๋ยว น้องจำไม่ จำไม่ได้ไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังท่องอยู่เลยพี่ นะครับเนี่ยเนี่ย นะเหรียญสองสี่หกแปดนะครับนะเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมหูขวางนะครับเป็นเหรียญเนื้อ ทองแดง ลมดำนะพี่นะนี่ เชื่อมหูขวางนะพี่นะเนี่ยดูดิ เหรียญลักษณะค่อนข้างบางเลยพี่นี่ เหรียญเก่าโบราณเลยนะพี่นะเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นแบบเหรียญเกจิเก่าแบบดังๆนี่เขาจะ ไม่ค่อยมีชื่อไม่มีอะไรบอกนะพี่นะดูดิ น้องก็ลืมไปแล้วเขาบอกมานี่น้องลืมไม่ได้จดด้วยนะพี่นะเนี่ยครับ อ่ะเหรียญเก่านี่ <coughs> เหรียญเก่าอันนี้เอาหกร้อยบาทนะพี่นะเอาหกร้อยบาท นะครับเอาหกร้อยบาทครับพี่ นะครับห่วงเชื่อมเก่านะครับพี่นะหลวงพ่อจะไม่ได้เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันนะครับนะหมายเลขแปด ไปหมายเลขเก้า หมายเลขเก้านี่เป็นพระปิดตาใหญ่เลยนะพี่นะเป็นพระปิดตาใหญ่เลย หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ มีฝั่งตะกรุดสองดอกนะครับนะ นี่ครับ ฝั่งตะกรุดสองดอก เป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ออกสี อ่า ดำดำเทาๆนะพี่นะดำดำเทาๆนี่พระปิดตาใหญ่นะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะ สภาพมีผ่านการใช้มานะพี่นะสภาพผ่านการใช้มานะครับนี่เปิดเปิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีร่องลายนิ้วมือให้เห็นนะพี่นะ พิมพ์ก็ยังคมชัด นี่ อ่าร่องรอยอักขระยันต์คมชัดสวยนะครับ หลวงปู่โต๊ะเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ ห้าร้อยบาท ต่อไปครับต่อไปเป็นอ่าเนื้อดิน นะครับเป็นเนื้อดินผงสุพรรณ นี่ องค์นี้เนื้อบึกมากนะพี่นะเนื้อบึกมากเลยนี่ ผงสุพรรณเนื้อดิน องค์นี้สภาพแบบ นะครับนะแบบเดิมจ๋าเลยพี่นะครับนะเจ้าของบอก ได้มานี่ <coughs> เก็บไว้เลยนะพี่นะเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้ครับพี่นี่ดูดิ สภาพแบบว่า เก่ามากนะพี่นะเก่ามาก นะครับนี่ ผงสุพรรณเนื้อดิน นี่ครับหมายเลขสิบนะพี่นะองค์นี้หมายเลขสิบเอาห้าร้อยบาทพี่เก่านะ สวยเลยพี่ หมายเลขสิบ <coughs> หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนนะครับนะเป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะนี่ค่อนข้างบางนะครับ อ่านะครับค่อนข้างบางนิดนึง ผิวเปิดเปิดหน่อย มเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวอ่านี่นะครับพี่นะขึ้นแบบเป็นซา เนื้อหาดีนะพี่เนี่ยครับ เป็นเนื้อหาทองผสม พระมเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเนี่ยมีขึ้นสาแดงๆนะพี่นะ นะครับมีขึ้นสาแดงๆสวยเลยสวยงามครับพี่นี่ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวพระมเหสวน องค์นี้เอาห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทแล้วกันหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสอง นี่หมายเลขสิบสองเป็นอ่าเกตทะลุซุ้มครับพี่องค์นี้ นะครับนะองค์นี้แบบโอ้โหหลังเรียบนะครับนะ เป็นหลังเรียบและ เนื้อหานี่แบบว่าหนึบหนึบเลยพี่ดูดิ นะครับหนึบมีคราบดำๆเนี่ยครับพี่ อ่านะครับนะขอบซุ้มอวบอิ่มสวย อ่านี่ครับพี่พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทหมายเลขสิบสองนะห้าร้อยบาท <coughs> หมายเลขสิบสาม นี่ อ่านะครับนี่องค์นี้หลังจะไปแบบ เนี่ยนะครับนะหลังยุบยุบหน่อยนะพี่นะหลังยุบยุบ วันนี้ได้มาเหมามาแบบนะครับนะได้แบบเป็นพระเหรียญนี่ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรายการนะพี่นะ ลองเลือกชมดูครับพี่นะครับนะดูให้ถูกใจนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับนะ สนใจองค์ไหนก็ สอบถามมาได้ครับนี่ อ่ะนี่ครับสมเด็จหมายเลขสิบสามนะครับนะองค์นี้หมายเลขสิบสามนะครับเอาห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทครับนี่หมายเลขสิบสามสวยพิมพ์ทรงสวยลึกชัดดีนะครับพี่นะ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองวัดบ้านอะไรเนี่ยวัดบ้านโนนยางอ่ะพี่นะครับนี่ หลวงพ่อทองวัดบ้านโนนยาง อุดรธานีนะพี่นะ อ่านะครับนี่มีคาบ หลวงพ่อทอง บ้านโนนยาง สภาพนี้เหรียญเก่านะเนี่ยพี่เนาะ นะเป็นเนื้อทองแดงหลังยันนะพี่นะ หลังอักขระพี่ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเกจิแถบ ทางภาคอีสานนะครับพี่นี่อ่าวันนี้มีเหรียญ หลุดมานะพี่นะนี่มีหลุดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัด บ้านโนนยางเป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์อ่ะ หลวงพ่อทองเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่เอาห้าร้อยบาทครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านโนนยาง อุดรธานีพี่นะครับหมายเลขสิบสิบสี่ ไปหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้านี่เป็นอ่าเหรียญพระ อะไรเนี่ยพระครูธรรมการ เพชรเหรอ พระครูธรรมการเพชรวัดนนทรี นะครับนี่ ที่ระลึกอายุครบแปดสิบปี สองสี่แปดเก้านะพี่นะสองสี่แปดเก้า ตรงนี้น้องไม่แน่ใจว่าถึงยุคเลยไหมนะครับพี่นะแต่เหรียญสภาพสวยคงสวยเลยอะนะครับนี่เหรียญสภาพคงสวยเลยนะครับและคมอยู่เส้นพงเส้นผมนะพี่นะ พระธรรมการเพชร วัดนนทรีนะพี่นะวัดนนทรี นี่ครับสวยมากนะครับพี่เหรียญสวยมากเลย เอาหกร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขสิบห้าเอาหกร้อยบาทนะครับนี่ เหรียญสวยนี่อ่ะ นี่ครับมีเหรียญสภาพใช้อีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับพี่นะ ดูการแบบแต่ตัวหนังสือยังคมชัดนะครับนะตัวหนังสือยังคมชัดนะครับนี่มีผ่านการใช้ หลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทารามนะครับนี่วัดบางว่า นี่หลวงพ่อโบสถ์น้อย เนื้อทองแดงนะครับ นี่อักขระยันต์ยังสวยนะครับ พี่นะอักขระยันต์ยัง อ่าคมชัดอยู่ครับพี่นี่อ่ามีร่องรอยผ่านการใช้นะครับ หลวงพ่อบทน้อยวัดบางว่า เหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อโบสถ์น้อยสภาพใช้หน่อยนะครับนะ หมายเลขสิบหกเอาสี่ร้อยบาท หมายเลขสิบเจ็ด นี่อ่านะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะพี่นะอ่านะครับนะสภาพสวยด้วย เนื้อหาแบบ กึกเลยพี่นะเนื้อหานี่กึกเลยดูเนี่ย นะครับเป็นก้อนมวลสาร ผิวแบบยุบยุบตัวหดหดอะไรประมาณนี้นะพี่นะนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับนี่โอ้โหขอบข้างนี่ดูดิ หมายเลขสิบเจ็ดครับเอาห้าร้อยบาทครับนี่เอาห้าร้อยนะ สวยนะครับนี่พระสมเด็จ วันนี้เนื้อหานี่แบบว่าต้องแบบว่าบึกเลยนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยเก่ามากนะครับแล้วก็สนใจก็ติดต่อแคปส่งกันมาได้นะพี่นะแคปส่งกันมาได้นะครับนะนี่หมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อ่านี่มีเม็ดเดือดบริเวณใต้ตานะครับนะ เนื้อหานี่อ่า ออกแบบว่าเป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นซาแดงๆนะครับพี่ดู นี่ครับเนื้อหาออกเขียวอมเหลืองๆนะพี่นะเขียวอมเหลืองๆนะครับนี่ หลวงพ่อเงินนะครับนี่วัดบางคลาน ล่ำดีนะพี่นะองค์ขนาดกำลังคล้องเลยพี่องค์ขนาดกำลังคล้องเลยเลี่ยม กันนงกันน้ำได้นะพี่นะนี่ สวยงามครับพี่อ่ะหมายเลขสิบแปดครับองค์นี้เอา หกร้อยบาทนะพี่นะเอาหกร้อยบาทนะครับพี่อ่ะหกร้อยบาท บึกเลยนะพี่นะเนื้อนี่สุดยอดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่เป็น อะไรเนี่ยพระครูพิพัฒน์ นิโรธกิจเหรอพี่ หลวงพ่อปาน สองสี่แปดสามวัดบางเยี่ยนะครับนี่อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างกระบอกตรงยุคนะพี่นะ หลังเป็นอักขระ โอ้โหเหรียญค่อนข้างหนาเลยพี่นะครับนะเหรียญค่อนข้างหนาก็ไหลค่อนข้างเต็มเลยนะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเดิม นี่เชื่อมห่วงห่วงซ้อนห่วงเลยนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญข้าง เนี่ยครับพี่เป็นเหรียญข้างเรียบนะพี่นะเนี่ยนี่ข้างเรียบ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย โอ้ดูเส้นร่องเนี่ยครับพี่นะเส้นบริเวณด้านในตรงนี้นะพี่นะ เส้นเขาเรียกอะไรสั่งอะไรนะ ที่รัดเอวอะพี่เนี่ยครับดูดิคมมากเลยพี่ นะครับกระไหล่เนี่ยค่อนข้างจะเต็มสวยเลยนะครับนะสองสี่ แปดสาม หลวงพ่อปาน นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอเป็นเนื้อทองแดงกะไหลครับพี่เหรียญค่อนข้างหนาสวยเดิมนะครับ นี่หมายเลขสิบเก้าเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะแปดร้อยบาท ไปหมายเลขยี่สิบ นี่หมายเลขยี่สิบนี่ได้มาหลังเดียวกันนะพี่องค์นี้แบบ โอ้โหดูดิพี่ นะครับเป็นห่วงเชื่อมเหมือนกันนะพี่นะเป็นห่วงเชื่อมเหมือนกันนะครับนี่ อ่า เหรียญห่วงเชื่อมอันนี้เป็นเหรียญคล้ายๆ ทรงทรงลีหน่อยๆนะพี่นะเนี่ยพระอุปชาอี นะครับวัดสัตหีบ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับนี่ที่ระลึกในงานพอหล่อพระพุทธรูปสอง สองสี่เจ็ดสามนะพี่นะสองสี่เจ็ดสาม ตัวหนังสือคมชัดมาก นะครับแต่องค์นี้น้องไม่แน่ใจว่าจะถึงยุคเลยไหมนะสองสี่แปดสามนี้เหรียญค่อนข้างสวยเลย อาจจะเป็นแบบเหมือนย้อนหลังย้อนยุคอะไรหรือเปล่านะครับนะไม่แน่ใจนะครับพี่ อ่ะ พิจารณาดูชอบเอาละกันนะครับพี่นะเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทพอ เนี่ยครับ อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญแบบโอ้โหดูเลยพี่นะครับนี่พระธาตุดอยสุเทพ นะครับ ขออนุญาตใช้กล้องนะพี่นะตัวหนังสือเล็กนี่ พระครูบา ศรี วิชัยนะพี่นะศรีวิชัย สิริวิโย เป็นเหรียญครูบานะครับนี่เหรียญเมืองเหนือ ด้านหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะครับนี่พระธาตุดอยสุเทพ เหรียญเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำ เม็ดตรงเม็ดตาสร้อยประคำนี่ยังเลี้ยงแบบเป็นเม็ดเลยพี่ดูดิ เนื้อทองแดงลมดำครูบาศรีวิชัย สิริวิทโย เหรียญครูบาห้าร้อยบาทนะครับเหนียวห้าร้อยบาทนะครับเหรียญครูบานะ เหรียญสวยสภาพสวยนะครับนี่คมชัดเลยพี่ ตรงนี้ไม่แน่ใจปีพศนะพี่นะไม่มีเขียนบอกไว้เนี่ยอ่ะนะครับแล้วห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง อ่านี่ครับนี่หมายเลขยี่สิบสองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะมีกระเทาะตรงนี้หน่อยนึงนะพี่ อ่านะครับน่าจะเป็นกระเทาะนานแล้วนะ นะครับนะสีแบบ กลมกลืนเลยนะพี่นะสีเนี่ยกลมกลืน อ่าองค์นี้เนื้อหาค่อนข้างหนึบแก่งนะครับพี่นะค่อนข้างหนึบ นี่ครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์พิมพ์พิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานนะมีเส้นเนี่ย เขาเรียกเส้นอะไรพี่เส้นสัทนะอะไรสักอย่างนะครับนี่ลองดูนะ เนี่ยเนี่ยนะครับนะมีเส้นอยู่ หมายเลขยี่สิบสองนะครับหมายเลขยี่สิบสอง ห้าร้อยบาท หมายเลขยี่สิบสาม นี่องค์นี้ขึ้นแบบเป็นขอบกระจกเลยนะครับนะองค์นี้ผิวหิ้งเลย นี่ครับ อันนี้เป็น หลังกระดานนะครับนะเป็นหลังกระดาน อ่านะครับนะนอนด้นทั้งองค์เลยพี่นะครับนะรูที่เป็นรูแบบว่าเหมือนแตกเหมือนแตกๆกันนะพี่นะขเนศัพท์โบราณเขาบอกว่า นอนด้น นะครับนี่นอนด้นปูไต ตะไคร่น้ำเนี่ยครับขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำ หมายเลขยี่สิบสามครับนี่เอาห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่นี่ได้มาหลวงพ่อแดงบล็อกไม่มีบ่านะพี่นะอ่านะครับเป็นบล็อกไม่มีบ่า เป็นเนื้อทองแดงลมดำ สภาพสวยกิ๊บเลยครับพี่ดี อ่าไม่มีบ่านะครับนี่เป็นเหรียญ พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงนะครับ อันนี้ปีหนึ่งสามนะปีหนึ่งสามนี่น่าจะเป็นรุ่น รุ่นสองนะพี่นะเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นสองนะพี่นะ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นสองปีหนึ่งสามเพราะว่าถ้ารุ่นแรกเนี่ยจะเป็นศูนย์สามนะพี่ อ๋ออันนี้ปีหนึ่งสามนะครับนี่ประหลอดวิบเลยพี่เหรียญสวยมากนะครับ ขอบตัดข้างประมาณนี้ครับพี่เนี่ย เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยผิว ผิวเดิมมากนะพี่นะนี่อ่าผิวเดิมมากนะครับ วิบเลยพี่นี่ หมายเลขยี่สิบสี่ครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงน่าจะเป็นเหรียญรุ่นสองนะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นสองเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่สภาพสวยนะ อ่าสภาพสวยครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนะนี่ หมายเลขยี่สิบสี่ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้า อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบห้านี่จะเป็น <coughs> อ่าเป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จหลังเป็นรูปถ่ายแล้วก็ นะครับมีจีวรมีเส้นผมนะพี่นะนี่ อ่ามีจีวรมีเส้นผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับนะ พระสมเด็จหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างมัน นวลๆสีออกไข่ๆนะพี่นะสีออกไข่ๆ พระสมเด็จหลวงพ่อกวย ข้างหลังพร้อมรูปถ่ายนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อกวยเอาห้าร้อยบาทนะครับนะห้าร้อยบาทนานๆเจอด้วยพี่นะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยเนี่ย อ่ะเอาห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขยี่สิบห้านะ ไปหมายเลขยี่สิบหกหมายเลขยี่สิบหกนี่ไม่ทราบที่นะพี่นะเอาสี่ร้อยนะครับเอาสี่ร้อยบาท นี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเอาเป็นเนื้อผงรักแปะทอง อ่านะครับนี่ ลึกลับนะอ่านึกลับน่าค้นหานะครับนี่อ่าออกโซนเนื้อกะลานะพี่นะออกสีน้ำตาลโซนเนื้อกะลาครับพี่ ผงคุกลัก พระปิดตา ทาทองเก่าเอาสี่ร้อยพี่หมายเลขยี่สิบหกนะครับเอาสี่ร้อยบาท หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ออกหล่อมาคล้ายๆแบบเป็นผิวมะระหน่อยๆนะพี่นะอ่าเนี่ยครับ หล่อออกมาคล้ายๆผิวมะระ นี่ครับเป็นพิมพ์ไม่มีมือรองนะพี่นะเป็นพิมพ์ไม่มีมือรอง นี่นะครับนะผิวเขาจะเป็นแบบว่า คูคูขะขะนะครับนี่คูคูขะขะเนี่ยลักษณะนี้นะครับนะออกมาหล่อมาจะเป็น ผิวมะระนิดนึงครับพี่ตรงนี้ เนื้อก็เขียวอมเหลืองนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยเขียวอมเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองผสม พิมพ์ไม่มีมือรองหูแตะบา นี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้เอา เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อเงิน นี่นะครับนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ไปหมายเลขยี่สิบแปดนะรายการสุดท้ายนะครับนี่หมายเลขยี่สิบแปดเป็นรูปหล่อ พระพุทธชินราชนะครับนะรูปหล่อพระพุทธชินราช ตรงนี้ดูดิพี่นะครับเนื้อโลหะแบบ เก่ามากๆนะครับพี่นะองค์นี้ใบหน้าใบตานี่ชัดเลยนะครับนะแล้วรูปทรงนี่สวย นะครับเป็นหล่อโบราณเก่าเลยนะพี่นะ นะครับ หล่อโบราณพระพุทธชินราช เนื้อสวยๆงามๆครับพี่องค์นี้เอาหกร้อยนะพี่นะเอาหกร้อยบาทนะครับเนื้อสวยมากนี่นะครับนี่ เจ้าของเอามาขายนี่บอกว่า เอาไปซื้อ เครื่องใช้นะครับนะใน ในบ้านนะพี่นะผมก็ช่วยซื้อไว้นะครับนะเนื้อสวยดีเนี่ย เอาหกร้อยบาทพอนะพี่นะเอาหกร้อยบาทพอนะครับนะ พร้อมกรอบพร้อมตลับพร้อมขึ้นคอได้เลยนะพี่เก่ามากนะครับ หกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปด นะครับวันนี้ก็มียี่สิบแปดรายการพี่นะครับนะสนใจรายการใดก็นะครับนะนี่ติดต่อทักแชทโทรสายด่วนสายตรงได้ครับพี่อ่านะครับนะศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะ อ่านะครับก็มีมาแบ่งปันยี่สิบแปดรายการนะครับติดต่อรายการไหนก็ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้นะครับนะอ่าวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับนะสวัสดีครับ